ผมยังง่วงจับหน่อย
ทุกคนวันนี้คลิปนี้นะคะ พามาชมเคลือบคันเบ็ดเคลือบด้ามเบ็ดของลุงเหิมนะคะ ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาชมกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนลุงเหิมมาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยว เขาเคลือบคันเบ็ดค่ะทุกคน เคลือบด้ามเบ็ด ตอนนี้กำลังไล่ฉีดนะคะ ฉีดเคลือบคัน ต้องไล่ไปเรื่อยๆ หมุนแล้วก็หมุนคันเบ็ดแล้วก็ไล่ฉีดไปเรื่อยๆ มันจะเงามันวับเลยค่ะทุกคน
เงาปั๊บ
สวยมาก เหม็นสี มันจะวางตรงไหนนะโอ้ทำอะไรไม่ถูกเขาดูเดี๋ยวมีบ่นเดี๋ยวจะมีบ่น อ่ะวางตรงไหนดีนะวางตรงไหน
ก่อน
เวาเงาเวาวับ สวยงามมากเลย หันมายิ้มหน่อย <laughs> ขอบคุณทุกคนหน่อยขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
เอา ไปขอบคุณเรื่องอะไร
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเอาบ๊ายบายทุกท่านผู้ชมหน่อย FC หน่อยยิ้มด้วยมองกล้อง น่ารัก